แต่ก่อนผมเกยมานอนหมดนะครับพี่ ต๋ามหมู่นี่นะ
อ๋อ ครับ ฮะ
นอนฟุตบาท พูดเล่นไปไหนครับผม มา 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 สวัสดีครับผม เอฟซีเมืองน่านครับผม
ครับ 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 ครับ
โอ้ บ่ได้โชว์ผ้า บ่ได้กะ
ฮะ
เอานี่เนาะ
เออ โชว์ผ้าอย่างไร
ครับ อันนี้เขาหากันให้ควักหนึ่งเนี่ย
<laughs>
มาเชิญครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อครับ มีของหลายอย่างครับผม ช่วงนี้ของป่าเยอะ
<laughs> มีของป่ากะ
ครับ ของป่า
อ๋อ
บ่ใจ้เป๋นในเป๋นอย่างนะ นอ รถถีบไปจนหัวหน้านั้น เนี่ย บ้านนอกเข้าเวียงมันเป๋นอย่างเนี้ย มา มา เข้าขวาเลย เข้าขวาเลย อย่างกาดมาวายหมดนั้น มาผิดเวลาก็ กาดมันวายหมดละ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ถามเปิ้นเอาเนาะ
เออ คนเหนือด้วยกัน
คนเหนือด้วยกันครับผม อันนี้ทำ
พี่ เราพูดเมืองได้ไหม
พูดเมืองได้สิครับพี่
ก็คนเมืองเหมือนกัน
คนเมืองเหมือนกันพี่
มา จัดไปเลย
เท่าไหร่นะ สองอันนี้เท่าไหร่
เอานี้
สองอันนี้ 50 ได้ไหม
50 ได้
ว้าย
นี่ 50 เอาไปเลย 50
สองอัน 50 นะ
ใช่ ไป อ่ะ เอานี้คิด 30
เออ ไม่ใช่
แปด
เออ
ได้ไหม ขอเถอะ
เอา 200 ดีกว่า
ฮะ
เอา 200 เลย เอาตะกร้านี่ไปด้วย เอาตะกร้านี่ไปด้วย เล่น ครับผม
เอานี่ 50 นะ
เอา 50 ไป เอา 50 ไป ได้ไหม 50 ไหม
อันนั้นคิด 30 ครับ ยังคนเหนือด้วยกันนี่นะ
ครับ คนเหนือด้วยกันครับผม
<laughs>
เป็นม่วนเนาะ
โอ้ ไทย
อู้ไทย
โอ้ ผมก็เจ็บ สลิดอู้ไทย
เลย
มาก่อนครับเนาะ
สวัสดีครับผม โอ้ กับข้าวนี่ได้นักนะครับ นี่เปิดรถพื้นนักนะครับ จื่อร้านไหนก็
จื่อร้านไหนก็ไป
ไก่ใต้น้ำครับเนี่ย ไก่ใต้น้ำเมืองน่านครับผม จะได้กลับมาอุดหนุนกันนะครับเนี่ย อร่อยที่สุดในโลกครับผม
ครับผม โอ้ มาพี่ก่อน อร่อยที่สุดในจักรวาลนะครับผม
รับรองครับผม
ครับ
แน่นอน
ครับ
เดี๋ยวจะให้กับอุดหนุนกันนะครับเนอะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาเหนือเฮาเนาะ
ครับ บ้านเฮาคือว่าอร่อย
เป๋นกับข้าวก็ลำ เป๋นกับแกล้มก็อร่อยครับผม
ผมต้มอ่อมก็มีเนอะพี่หนานเนอะ
ครับ
ครับผม แวะได้นะครับเนอะ ในตลาด
มีครับ
ตลาดกาดสีคำเนอะพี่หนานเนอะ กาดสีคำครับผม
โอ้ กาดสีคำครับผม
หน้าโรงแรมเทวราชเลยครับเนอะ หน้าโรงแรมเทวราช
แล้วบอกขายนี้ครับ
ครับผม สุดยอดครับผม